ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม TONZATH Kung นะครับวันนี้อยู่กับผมต้นเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาอยู่กับคอนเทนต์ Pixelmon Minecraft Pixelmon Reforged นะครับ ก็จะเรียกสั้นๆว่า Minecraft Pixelmon เฉยๆอะเนาะ อ่าก็ตามผลโหวตที่ทุกคนได้โหวตกันมาในชุมชนนะครับที่ผมตั้งโหวตเอาไว้ ทั้งหมด สิบเอ็ด คะแนนครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูครับทั้งหมด สิบเอ็ด คะแนนคนโหวตเนียบีกันเต็มเลยครับเคโรมัสึมีโหวตก็จริงแต่ก็ ห้า คะแนนครับ ห้าต่อหก คะแนน คนที่โหวตเนียบีเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเป็นทาสแมวกันครับอืมไม่ผิดหรอกทุกคนน่าจะเป็นทาสแมวกันเลยโหวตเนียบี <laughs> อ่ะก็ อันนี้อันที่จริงอ่ะผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งเว้ยแต่ไอ้รอบแรกแรมมันช้าเป็นไรไม่รู้แมปไม่โหลดครับแล้วก็หลุดด้วย อ่าก็เลยเออไหนๆก็ไหนๆขี้เกียจเปิดตอนเช้าเปิดแบบนี้ไปเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอีกเปล่านะถ้าเป็นอีกนี่คือ จบเลยนะ ไลฟ์อะไลฟ์ได้แต่มานั่งอัดคลิปอัดไม่ได้งงเลยงงเลย เราไปทางนี้กันดีกว่าเอ่ออ่าไปทางนี้ เนี่ยดู คืออ่าผมอัดคลิปไปด้วยมันก็เลยจะช้าๆหน่อยนะเออแมปมันก็จะช้าๆหน่อย ผมก็จะช้าๆหน่วงๆหน่อย เอาง่ายๆก็คือต่อให้เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนอะไรมันก็ผลลัพธ์เหมือนเดิมนั่นแหละเล่นได้ไม่กี่ชั่วโมงกี่นาทีก็หลุดแล้ว ก็เราได้มาเกิดอยู่ไบโอมเกาะเลยอ่ะเออเราอยู่บนเกาะเลยเว้ย เนี่ยทุกคน ทรมานอยู่นะเล่นแบบเนี้ยยอมยอมไปครับทุกคนเห็นภาพแบบนี้ อาจจะไม่เห็นภาพที่ลื่นกว่านี้แล้วล่ะเพราะว่าแรมในเครื่องผมมันน้อยอ่ะเออ เข้าใจกันหน่อยนะครับทุกคน อย่างน้อยก็มีคอนเทนต์ให้ลงเนาะ ตอนนี้ก็เราก็ไม่มีโปเกบอลไม่มีอะไรเลยเราหาหมู่บ้านก่อนครับอันดับแรก เจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้าน happy ทุกคน happy ครับบอกเลยเจอหมู่บ้าน แล้วก็จะพายไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอวี่แววของเกาะ นี่ไงเกาะเกาะไหมล่ะ ใช่ไหมใช่เกาะไหม แมปมันโหลดไม่ครบอ่ะอืมดูยากอยู่ โอ้ย ขึ้นยากขึ้นเย็นครับทุกคน โอ้ แมปไม่โหลดเต็มเลย แรมเราไม่น่าน้อยเลย <laughs> มันบวกกับอัดคลิปด้วยอ่ะ เออ มันก็เลยแมปมันก็จะแบบนี้ ขนาดใช้เครื่อง ขนาดใช้ อาร์เซนอล เปิดเซิร์ฟอะไม่ช่วยเลย ช่วยก็แค่ตอนเล่นคนเดียวนั่นแหละ เออ ตอนเล่นคนเดียวเล่นกับคนในดิส มาพอมามีอัดคลิปมาที โอ้โห กินแรมเยอะมาก ตัวอัดคลิป ตอนนี้เราก็อยู่ Blitz Biome นะครับ อืม เจอ Apricot เราก็เก็บ อุ้ย เดี๋ยวนะ เจอ starter เฮ้ย เจอตัว starter gen เจ็ดครับ แต่แย่หน่อยไม่มีโปเกบอลจับน้องไม่ได้ ผมลืมไอ้นี่เว้ย เอ้ย ไม่ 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 ไม่ได้ลืมดิ มันเปิด มันทำไม่ได้นี่หว่า เออ ตอนแรกไอ้นี่นึกได้ว่า เออ ไม่ได้ ไม่ได้เปิดโบนัสเค โบนัสเชสก็คือกล่อง กล่องเริ่มต้นน่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันเปิดได้หรือเปล่า ศึกษามาเท่านี้แหละ ไม่ได้ศึกษามาเยอะ หรือว่าผมเปิดชังเยอะเกินไป เพราะว่า เออ ผมยังไม่ได้เช็คชังเลย เฮ้ย ไม่ใช่ สิบช้าง อ่า เหลือสัก หกช้างแล้วกัน อ่ะ เผื่อลื่น ห้าช้าง หกช้าง อ่ะ เผื่อลื่นขึ้นครับ ช่วยอยู่แหละมั้ง เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง ก็อาจจะไม่สนุกเท่า หนึ่งจุดสิบหก ครับ แต่มันลื่นกว่านะทุกคน ผมพยายามสุดๆละ ถ้ามีเสียงภายนอกรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเสียงเกมดังเกินไปก็ขอโทษด้วยละกัน เพราะว่าผมไม่แน่ใจอ่ะ เฮ้ย อีวุย อุ้ยหายาก แต่ <laughs> ไม่มีโปเกมอนจับ <laughs> จบแล้วทุกคน คลิป คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็น่าจะยาวอยู่นะ เพราะว่า เออ มาทดสอบนู่นนี่นั่นด้วย เออ แล้วก็ผมพูดเยอะด้วยแหละ คลิปแรกๆ ยาวอยู่ครับ ยาวอยู่ เอาครับ จังหวะนี้ผมก็ได้สู้ทำการมาสู้กับคอยคิงนะครับ ซึ่งท่าประเภทไฟเราไม่ได้เปรียบเนาะ แล้วก็จะใช้ท่าข่วนไปแทนครับ ก็เหตุการณ์หลังจากนี้ก็จะเป็นเสียงพากย์นะครับ เพราะว่าเสียงรบกวนเยอะมากครับทุกคน อ่า ก็หลังจากที่เราตบคอยคิงไปแล้ว แล้วก็ตบโคคูณต่อครับ อ่า ก็คือช็อต ช็อตหลังจากนี้ก็คือแบบเดินทางยาวนานมากครับ แล้วเจอตัวอะไรแล้ว battle ไปเรื่อยครับ เก็บเวล เก็บเวลให้กับเนียบีตัวน้อยของเราครับ ตอนนี้เราเจอกับตัวอะไรไม่รู้ครับ ตัวจาก Gen แปด ตัว Gen แปด Gen เก้า ผมไม่ค่อยรู้ชื่อเยอะครับ อืม นี่ครับ ตอนนี้เราเจออามาคิจิเวลสิบสี่ครับ ซึ่งเนียบีผมเวลเจ็ด แต่เนียบีผมห้าวพอ นี่ สู้ไปเรื่อยครับ อืม คนมันตึง อ่า ก็ได้ท่าใหม่มาแล้วครับ อ่ะ ก็ ก็ อ่า อุ้ย อีวุยอีกแล้ว <laughs> คือพัน คืออีวุยเนี่ยเป็นตัวที่หายากมากครับ ซึ่งผมเจอมาสองตัวแล้ว แต่แย่ ไม่มีโปเกบอล เสียดายจัง เสียดายสุดๆเลย ก็ตอนนี้ก็เดินทางไปเรื่อยๆครับ หาหมู่บ้านครับ เป้าหมายหลัก หาหมู่บ้าน map bug แรม แรมผมมันน้อยอ่ะ อืม map มัน มันไม่เชิง map bug หรอก เรียกว่าแรมผมมันน้อยครับ map มันก็เลยไม่โหลด นี่ แล้วก็ไล่ battle ไปเรื่อยครับ ตอนนี้ก็คือผมเจอหมู่บ้านวีเลจแล้วครับทุกคนก็มีคนในดิสคนนึงเข้ามาเล่นด้วยเนาะ เออ เปิดเซิร์ฟเล่น ที่อวตารที่ skin ผมมันเป็นอเล็กอะ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะเปิดเซิร์ฟเล่น เปิด เปิดเซิร์ฟเล่นแล้วมันไม่มีวิธีใส่ skin อะ เออ คือใน อ่า อ่า ชื่ออะไรแล้ววะ <laughs> ลืมชื่อ อะไรจะ Java Launcher มั้งไม่รู้ดิ เออ ผมลืมชื่อละ Pojav Launcher เออ ใน Pojav Launcher อ่ะ มันไม่มีวิธีใส่ skin ครับ เออ มีอยู่วิธีเดียวแต่ต้องเล่นคนเดียวครับ มันต้องเล่นคนเดียวมันถึงจะทำได้เว้ย ถ้าเล่นแบบเปิดเซิร์ฟอะไรเนี่ยมันทำไม่ได้ อ่า ก็ลองมาแล้วครับ ไม่ใช่ไม่ลองนะ ลองมาแล้ว ตอนนี้ก็คือกำลังทำภารกิจเข้า ก็คือแบบเข้าหมู่บ้านให้เสร็จนะ เออ สรุป อ่า เสร็จแล้วก็คือภารกิจหาหมู่บ้านครับ แล้วเราก็จะได้เตียงมา คือถ้าหาหมู่บ้านทุกคนก็จะจะได้เตียงแล้ว ง่ายไหม ก็มันก็ไม่ได้ง่ายนะ เจอหมู่บ้านอ่ะ มันก็ไม่ได้เจอง่ายๆหรอกทุกคน เวอร์ชันเก่าอ่ะ ใครที่จำตอนเล่นหนึ่งจุดเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสองจุดสองได้ หมู่บ้านหายากมาก <laughs> มันไม่ได้เหมือนเวอร์ชันปัจจุบันเนี้ยแบบเดินไปแป๊บๆก็เจออ่ะ เออ ตอนนี้คือแบบสำรวจหมู่บ้านครับ หาตัว quest ม่วงเลยครับทุกคน quest ม่วงก็คือ quest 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 ได้กำไลไดแม็กมาไดแม็กแบนเออ quest ได้ไดแม็กแบนก็คือกำไลไดแม็ก มันก็จำเป็นอยู่นะ เออ อยากทำตัวแบบกิกะแม็กอ่ะสักตัวหนึ่งแต่ทำยากอยู่ <laughs> เพราะกิกะแม็กมันต้องไปหา biome เห็ดน่ะ biome ที่หายากที่สุดน่ะ เออ ก็สำรวจหมู่บ้านไปเลยครับ ก็พูดคุยกันนิดหน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ยังอยู่ในเสียงพากย์นะครับ คือแบบเสียงรบกวนมันเยอะมาก คือในคลิปผมก็มีบ่นด้วย ก็อาจจะมีช็อตบางช็อตในคลิปอะผมบ่นถึงแบบเออเสียงรบกวนเยอะอยู่ ไปฟังตอนนั้นทีเดียวกัน ตอนนี้ผมไม่อะไรมากละ คือคือผมไม่รู้ผมหมดคำจะพูดนะคือแบบผมไม่รู้ว่าจะอัดคลิปช่วงเวลาไหนดี แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าช่วงตอนบ่ายดีสุดครับ ตอนมืดไม่ทำอีกแล้ว <laughs> ทำทีเสียงรบกวนเต็มเลยทุกคน เสียงรถลาเสียงเด็กโอ้เต็มเลย นี่แล้วก็ไล่พิไล่เวลไปเรื่อยครับ สู้กับตัวเวลสิบสามครับ ตัวช่วง gen แรกๆ ตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดมั้ง คืออย่าว่าแต่ gen นู้น gen นี้นะคือผมจำได้แค่ตัวหลักๆอ่ะ ตัวที่มันมีโผล่มาว่าง่ายๆ เออ ตอนนี้แล้วก็ battle ไปด้วย ที่ผม battle ไม่เลือกหน้าไม่ใช่อะไรนะ เก็บทรัพยากรนะครับ เก็บหนัง เก็บขนแกะ เอามาอัพกระโปรงกระเป๋า เอามาทำนู่นนี่นั่น เออ เดี๋ยว part ต่อไปเราสร้างบ้านดีกว่า อ่า อยากเห็นผมสร้างบ้านดีบอกไว้ก่อนนะ ไม่ game mode สร้างนะ อันนี้สร้างจริงคือแบบถ่ายในคลิปเป็นหลักฐานให้ทุกคนดูเลยว่าผมสร้างบ้านจริงครับ คือตอนแรกผมกะจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออผมกะจะแบบสร้างแล้วก็มาเซอร์ไพรส์คนดูอ่ะ แต่ไม่เอาเดี๋ยวหาว่า game mode นะเลยสร้างไปจริงๆจังๆไปเลยเออ แต่พวกวัตถุดิบอ่ะเดี๋ยวผมหามาก่อน เดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบไปหาอุปกรณ์มาก่อน โอเค ตัดไปคลิปหลักครับ ก็ก่อนจบคลิปนี้ผมก็จะทำให้เนียบีเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเนียฮีทให้ได้ครับ อืม ก็คือร่างสองของมันนั่นเอง เออ ก่อนจบคลิปนี้ก็จะทำให้เนียบีเป็นเนียฮีทให้ได้ก่อน อุ้ย อาบอกไหวเปล่าวะเนี่ย อืม เลียไปหนึ่งที ไม่ติด เอ็มเบิร์นไปครับ อุ้ย ผมติดพาราไลซ์ อุ้ย โดน Poison Sting อืม เอ็มเบิร์นต่อไปครับ จังหวะนี้ เฮ้ย อีกฝ่ายไม่ติด burn เลย ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะครับ อุ้ย Fury Swipe บออ่ะ เอามาแทนขวดก็ยังโอเคแล้วนะ อืม เอาเนื้อ ตอนนี้คือผมจะปักหลักอยู่ตรงนี้เนาะ เออ ปักหลักอยู่ตรงนี้ครับ และผมนึกก่อนกระเป๋าครับ ไงแล้ว เออ ผมไม่ได้ลงไกด์ครับ อ้าย พลาดแล้ว เดี๋ยว จบคลิปนี้ไปเดี๋ยวจะไปลงไกด์ครับเพิ่มครับ ครับงี้เปล่าวะกระเป๋า ผมจำไม่ได้แล้ว เรียงถูกเปล่าวะไม่ใช่ดิ ต้องใช้ขนแกะ เออ ต้องใช้ขนแกะลายล้อม เดี๋ยวต้องหาอีกสองอัน หาอีกอันหนึ่ง ซึ่งตอนนี้แมปมันมืดอยู่ครับ แกะไม่เกิดหรอกโอ้โห โซโลอาร์ค ไม่ไหว raid boss เป็นโซโลอาร์คไม่ไหวครับ อุ้ย ตอนมืดๆไม่มีตัวจำพวกแกะเกิดเลยอะทุกคน ผมเลือก location โคตรดีเลย สร้างบ้านตรงเนี้ย แล้วมันมีภูเขาตรงเนี้ย เจอเลยควอซ่าเนี่ย อืม เราเก็บหนังไปก่อนแล้วกัน เอาหนังมา หนังนี่จำเป็นมากครับในการพัฒนากระเป๋า อุ้ย ผมพลาดว่ะ ลืมลงไกด์ครับ เดี๋ยวต้องลงไกด์ครับด้วยละอืม อันนี้โครัตตะ เอ็มเบอร์เลย อุ้ย Quick Attack เราไม่ยอมครับ ไปเลย ฮิว เออ ผมขอใช้ความคิดของคนในดิสละกัน เพราะว่าคนในดิสผมอะโคตรสุดเลยเว้ย เอาอุปก-เอาเครื่องฮิวอะที่มันไม่จำเป็นอะ ไอ้พวกน้ำยาฮิวที่มันไม่จำเป็นอะไปขายครับ แล้วก็ซื้อบอลมา ความคิดนี้ก็นับว่าสุดยอดนะ คือผมยังคิดไม่ถึงอะ เออ แรมน้อยแมปบั๊กเศร้าใจ ผมไม่รู้ว่าเสียงเกมที่ทุกคนได้ยินเนี่ย มันดังหรือเปล่านะ เพราะว่า ผมอะแทบจะไม่ได้ยินเสียงเกมแล้วตอนนี้ คลิปนี้ก็จะตัดเยอะหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าเสียงรบกวนเยอะมาก คือผมอัดตอนมืดๆน่ะครั้งแรกเลยเว้ย คือไม่คิดว่าเสียงรบกวนมันจะเยอะขนาดเนี้ยเออ ตอนบ่ายๆนั่นแหละดีแล้วทุกคน อ่ะตอนมืดๆเนี่ย อืม เสียงรบกวนเยอะ เยอะมากเลย แรม แรม แรมอ่อนแอไม่พอ ขนาดเวลาอัดคลิปยังไม่สะดวกทุกตอนอ่ะ คิดเอา โอ้ Find the Stronghold Find Temple Visit Outer Space ภารกิจยากๆทางนั้นเลยครับทุกคน ทำภารกิจบางอย่างผมคิดว่าค่าตอบแทนมันก็โอเคอยู่นะ เออ ของตอบแทนจากการทำภารกิจต่างๆนานา วิโรเซเลีย ตายซะ เป็นประเภทพืชงี้ผมก็ได้เปรียบดิ อย่ามีท่าคือโอ้ Magical Leaf ปกติมันจะแรงมาก แต่ผมเป็นธาตุไฟ แต่มันก็แรงอยู่ดี เออเพิ่งฮิวเนี่ยบีมาไม่กี่ ไม่กี่อึบใจก็จะตายซะแล้ว มองหาครับ มองหาเมลีฟเนี่ย อืม เวลไปด้วย หาอาหารไปด้วย แล้วก็ หาขนแกะครับ เอาขนแกะมาทำไอ้นี่กระเป๋า เพราะว่าใครๆก็รู้เนาะ ทรัพยากรใน Pixelmon เยอะมากครับ ตอนนี้เราอยู่ biome plains เนาะ เออ ทุ่งหญ้ากว้างๆ เอ็ม burn ไป ไม่ทีเดียวตายว่ะ โอ้ ติด paralyze อีก โดน Thunder Wave ทำให้แสบมาก ตายไป อืม redstone เก็บไว้ครับ อุ้ย เอ็น พี ซี เสียดาย ผมไม่มีเลือดพอจะสู้กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ ใช้โปเกฮิลมันก็จะขี้โกงเกินเนาะ เราเล่นแบบยุติธรรมครับ ไม่ใช้คำสั่งอะไรนอกจากเช็ค ไอ วี อืม ประดับไปเลย ก็ทนๆหน่อยแล้วกันเนาะทุกคนที่ อ่า มันบั๊กแบบนี้ ไม่ใช่บั๊กดิ เขาเรียกว่าอะไร โหลดช้า เออ มันโหลดช้าไปนะต้อง ขอโทษจริงๆเนาะ มันโทรศัพท์ผมไม่ได้แค่นี้แหละ แรมหกอ่ะ เออ โทรศัพท์ถ้าจะเล่นได้จริงๆต้องแรมแปดครับ เล่นแบบเออลื่นไม่มีปัญหาเลยอัดคลิปได้ อันที่จริงอ่ะผมเล่นลื่นไปแต่มันมีอัดการอัดคลิปมาเกี่ยว มันก็เลย มันก็เลยแบบเออแมปโหลดช้าอะไรช้าเนาะ เฮ้ยตัวปุยเมฆไอตัวนี้มันดับขนเปล่าวะ ลองดูครับ อืม มันเป็นพืชบิน โอ้ มีสตันสปอร์ด้วย ท่าโคตรป่วนเลย เอ็มเบิร์น อู้ ทีเดียว อู้ ดอกขนแก้เยอะด้วยไง ไอ้ท่าพระ โอ้โห เดี๋ยวนะ เนี่ยบีผม เฮ้ย ใช้ท่าได้เยอะจัด เอาวะ การเผาเตา การใช้เตาเผาเราไม่ต้องใช้พวก ใช้พวกถ่านแล้ววะ ถ้าแบบเผาของจุกจิกอ่ะ เออ แต่ถ้าของที่มันใหญ่ๆต้องยอม ต้องใช้ถ่านครับ เผาจุกจิกไม่ต้องใช้อะไรเยอะแล้ววะ เดี๋ยว แสดงให้ดูครับ เดี๋ยว โห ขาดหินหนึ่ง ลงทุนเนี่ย ลงทุนว่ายน้ำ ลงทุนว่ายน้ำเพื่อมาขุดหินแค่ก้อนเดียว เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสอง ก็ไม่มีแอนิเมชันว่ายน้ำเนาะ ก็จะยากนิดนึง ยากตอนเคลื่อนที่ในน้ำ นี่ครับ ผมก็จะเอานี่ เอาเนื้อแกะใส่เข้าไป ที่เหลือเก็บไปก่อน แล้วก็เอาเนเบียออกมา เลือกเป็น เดี๋ยวไม่ใช่พ่นไฟ ต้องเป็นเตาเผา แล้วก็ชี้ไปเตาเผาครับ นี่ เป็นไง มันใช้ได้นานเท่าไหร่วะ ผมอยากรู้เหมือนกัน โห พูดไปเล่นนานอยู่นะ ดู หลอดตรงนี้ปกติอ่ะ มันจะลดเยอะเว้ย ถ้าเราใช้แบบพวก ซัฟฟิง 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 ต่างๆ เนี่ย เนี่ย ดู อันเนี้ยยังไม่ลดเลยเว้ย คือประมาณไม้มั้ง เออ ประมาณไม้หนึ่ง หนึ่งบล็อก เอ้า เพิ่งชบไปหยกๆหมดซะแล้ว อะไรวะ อะไรครับ เผาของได้แค่สี่อย่างนั่นแหละครับทุกคน เผาไม่ได้เยอะ สามอย่าง เออ เผาได้แค่สามอย่างครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายไก่กอง แมปมันบังเนาะ เออ เดี๋ยว แมปถ้าเอาไว้ด้านซ้ายมันก็จะบังตรงโปเกมอนอีก ก็ผมก็ไม่รู้จะเอาแมปไว้ด้านไหนแล้ว เอ๊ minimap ช่างมัน ช่างมันครับ ช่างมัน ไม่เป็นไร อืม เผาไปอีก เพิ่งชมไปหยกๆสุดท้ายเผาของได้แค่สามอย่างนั่นแหละ เผาไม่ได้นานครับ ก็คำสั่งที่เราจะใช้ใน Pixelmon ครับ ก็คือ อ่า เช็ค ไอ วี แล้วก็ อ่า ตายของไม่ตกครับ อ่า เราจะใช้แค่นี้พอ ถ้าใช้มากกว่านี้มันรู้สึก มันรู้สึกไม่สนุกอ่ะ อืม โอ้โห หนีเลย รออะไรนะ พาราไลซ์ก็ติด <laughs> สู้ สู้ก็ไม่ได้ เนี่ย ตัวเนี้ย โอ้โห เจอแกะแต่สู้ไม่ไหว เลือดมันเยอะ อันนี้อะไรวะ เนียส เออ ผมจะคราฟกระเป๋านี่หว่าลืม ผมยังจำวิธีคราฟกระเป๋าได้อยู่ นี่ เอาขนแกะมาล้อมแบบนี้ แล้วก็เอาเส้นได้ไว้ตรงกลางเลย เรียกอย่างว่า เอ็น นี่แบบนี้ นี่ครับได้แล้ว small backpack ถ้าอยากอัพก็ทำแบบเดิมครับ แค่เปลี่ยนจากเส้น เอ็น เป็น เป็นกระเป๋าที่เราอยากอัพ ง่ายๆ ขอแค่มีขนแกะ <laughs> โอเค เนียบีเราใครอีกสองเวลครับ เดี๋ยวไปฮิลมันก่อน ถ้าเจอตัวอะไรระหว่างทางที่เวลน้อยกว่าก็ตีตีไป โหรัตะเวลยี่ โครัตะเวลยี่สิบ เนี่ย แกะ แต่ แต่เลือดมันไม่มี เลือดผมนี่แหละไม่มี ผมหงุดหงิดแล้ว ผมทะลุบ้านคุณจอยหน่อยละกัน ขออนุญาตนะคุณจอย ทะลุงี้เลย ถึงจะน่าเกลียดก็เหอะ อืม นี่ เอ็มเบิร์นเลย โอ้โห ติด Paralyze อีกแล้ว ขยันใช้จังหวะ Thunder Wave อ่ะ เอ็มเบิร์นไปอีกรอบ โอ้ย ติดพะ ติด Paralyze อีกแล้ว ดวงแย่จัดครับทุกคน อ่า พูดคุยกันนิดนึงก็ ผมจะพยายามทำคลิปแล้วตอนนี้กำลังคิดว่าอีกคอนเทนต์หนึ่งจะทำอะไรดี โปเกมอนยูไนท์ทำยาว Pixelmon ทำยาว อีกคอนเทนต์หนึ่งอ่ะ ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเว้ยทุกคน ถ้าสามารถเสนอความคิดได้ก็เสนอมานะครับ เดี๋ยวจะลองทำทำดู ทำเป็นคลิปนะ คลิปแบบเล่นคนเดียวอะไรแบบเนี้ย เออ โอเค ไปเจอกันท้ายคลิปครับ ก็วิวัฒนาการ เอ้า ยังไม่วิวัฒนาการนี่หว่า เราตัดภาพไปตอนวิวัฒนาการกันเลยนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยบีก็วิวัฒนาการแล้วครับทุกคนกลายเป็นเนียฮีนะครับ นี่แมวไฟของเรา ใครทาสแมวน่าจะชอบอยู่นะ ร่างนี้ก็น่ารักอยู่ แต่ร่างต่อไปไม่น่าจะชอบแล้ว โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า แต่เสียดายตรงที่ อ่า คลิปเนี้ย เสียงแทรกเยอะมากเลย ตัดไปเยอะครับ เออ เลยทำอะไร เลยแบบไม่ได้ยินเสียงแบบ จากในเกมจริงๆอ่ะ เยอะ คือแบบเสียงแทรกเยอะจริงครับทุกคน อ่า ก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย เสนอคลิปกันมาได้นะครับว่าอยากให้ทำอะไร